สองครับ อ้าวขออีกสามโอเค เอาเวทเวทงานโอเค ศูนย์ศูนย์
ดูดิดูดูดิพูดไป
เอาเป็นต่อก็เตะไปดิมึงกลัวอะไรทำไมอ่ะไปเนี่ยเตะไปก็โดน
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มาชมตะกร้อ เหลี่ยมนอกรายการกันบ้างนะครับฝั่งที่หลังเป็นทีมงานของขุนโจรมวยป่าจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาหาเหลี่ยมนอกรายการนะครับเดินสายมานะครับ หน้าขวาสุดนะครับหนึ่งบางชันนะครับกลางนะครับนาวิน เค บี พี หรือว่านาวินขุนโจรมวยป่านะครับแล้วก็หน้าซ้ายสุดนะครับหัวหน้าค่ายขุนโจรนะครับเสี่ยนกบุรีรัมย์นะครับ เจอกับฝั่งโน้นนะครับทีมงานจากขอนแก่นนะครับ หน้าขวานะครับเป็นทางด้านของ กิ่งภูเวียงนะครับกลางก็เป็นเปรมบ้านไผ่แล้วก็ ซ้ายสุดของท่านผู้ชมที่หันหน้ามาเสื้อสีชมพูขี้อ่าชมพูฟ้านะครับเป็นทางด้านของน้องแบ็คภูเวียงนะครับ เหลี่ยมนี้นะครับทางด้านของเสี่ยนกข้ามได้เฉพาะหลังเท้าเท่านั้นนะครับส่วนทางด้านของน้องกิ่งในข้ามฟรีสไตล์ได้ทุกอย่างนะครับ ฝั่งนั้นอาวุธหลักๆก็คือลูกเขียวแล้วก็เตะเต็มรอบนะครับมาดูเกมเกี่ยวของทั้งคู่นะครับทางด้านของหนึ่งบางชันกับ นาวิน เค บี พี นะครับจะเกี่ยวได้ดีขนาดไหนนะครับหรือว่าเป็นทางด้านของเปรมบ้านไผ่กับแบ็คภูเวียงจะเกี่ยวลูกทำของเสี่ยนกนะครับ โอ้โหนะปกติทางด้านของเสี่ยนกเนี่ย จะเป็นตัวยกนะครับเป็นตัวยกอาชีพมาวันนี้มาบูในเหลี่ยมเป็นตัวทำแล้วก็ข้ามเหลี่ยมหลังเท้าด้วยนะครับ หาชมยากนะครับ
ศูนย์ศูนย์
แต้มนะครับศูนย์ต่อศูนย์เกมเสิร์ฟของหนึ่งบางชันตัดยอดไปพลิกเน็ตโอ้โหมีเป๋จังหวะนี้น้องกิ่งปาดยาวมายัดตัวนะครับก้ำกึ่งลูกออกนะครับหนึ่งบางชันขยับไม่ทันนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางขอนแก่นได้เสิร์ฟนะครับบุรีรัมย์เจอขอนแก่นนะครับศูนย์ต่อศูนย์เปรมมันไผ่ได้เสิร์ฟ จี้มานาวิน เค บี พี รับไหลไป เสี่ยนกเอาลูกนี้โอ้โหนะกำกึ่งเหมือนจะหลังเท้านะเหมือนจะ แปรนะครับเป็นสันเท้าข้ามนะครับ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์อยู่นะครับเกมเสิร์ฟของหนึ่งบางชัน ไม่ข้ามนะครับช่วงต้นเกมนะครับเกมอยู่ที่สิบสามแต้มนะครับ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆทุกท่านที่นอนดึกด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเกมอยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์ไหลหน้าขวาโอ้นาวินแตกนะครับเป็นแต้มของฝั่งทางขอนแก่นขยับขึ้นนำแล้วนะครับ ท่านไหนที่เข้ามารับชมยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็กดติดตามไว้เลยนะครับทั้ง Facebook นะครับของชิดภูพันธ์แล้วก็เพจ เป็นเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ หนึ่งต่อศูนย์นะครับเอ้านาวินโอ้โห
คุยอะเหลี่ยมไอ้ชุยเรา
ยังไงนะครับนาวินวันนี้นะครับหลุดสองลูกแล้วนะครับ ต้นเกมนะครับวอร์มไม่ถึงหรือเปล่านะครับ
เออมันมันได้ทุกเหลี่ยม
แต้มสองต่อศูนย์นะครับเกมเสิร์ฟของเปรมมันไผ่
แต่ถ้าได้เหลี่ยมไอ้ชุยเยอะๆอะ
จี้มานะครับนาวิน เค วี พี ไหลสวยนะครับ เตะไม่ข้ามนะครับเสี่ยนกนะครับไม่ใช่อาวุธถนัดทางด้านของเสี่ยนกนี่ส่วนใหญ่นี่แกจะถนัดข้ามเขียวนะครับมาข้ามหลังเท้านี่ก็เป็นเหลี่ยมบังคับนะครับส่วนฝั่งโน้นเขาข้ามฟรีตายนะครับ ปล่อยต่อให้ทางด้านกิ่งภูเวียงนี่ข้ามฟรีตายโอ้เตะของไปก็ออกอีกแล้วนะครับ ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ
ไม่จริงไง
ขึ้นนำเป็นสามต่อศูนย์แล้วนะครับ สี่ศูนย์นะครับ สวัสดีคุณอนันต์ด้วยนะครับทักทายสติ๊กเกอร์เข้ามานะครับเสี่ยนก แตะของของข้ามนะครับ เอาหันไปฝั่งไหนจะไปเตะซันแบ็กแล้วนะครับเสี่ยนกนะครับ <laughs> น่าจะซ้อมมานะครับเสี่ยนกนะครับมาหาเหลี่ยมล็อกรอบนะครับศูนย์ต่อสี่นาวิน เค พี พี ขอเสิร์ฟบ้างนะครับจี้เขาช่องกลางไปเปมันไผ่ไหลเข้ามาสวยนะครับ ปาดมาติดเกี่ยวหนึ่งบางชานยกไหลเข้าไปเสี่ยนก โดดเคลียร์นะครับสูตรทางด้านของป๋าโย่งนะครับ
เฮ้ยอย่าบ้านสองมา สองพัน
สูตรทางด้านของป๋าโย่งแล้วนะครับยืนเคลียร์นะครับ
อย่าบ้านอะไรพันหนึ่ง
ยืนเคลียร์นี่มีโอกาสเกี่ยวง่ายนะครับหนึ่งต่อสี่เกมเสิร์ฟนาวิน เคพีพี
โหลองจิบหายเอาเงิน
ไล่หน้าขวาไปหาแบ็กนะครับยกไหลเข้ามาสวย ปาดมาหนึ่งบางชั้นเกี่ยวได้นาวินป้อนเข้าไปลูกนี้เตะซันแบ็กของไป แบ็กยังได้อยู่นะฮะไหลเข้ามาปาดมาเกี่ยวอีกแล้วนะครับหนึ่งบางชั้นยกเข้าไปห่าง เตะเสียเองนะครับเสี่ยนกหมดแรงแล้วนะครับ <laughs> ไม่ใช่อาวุธถนัดนะครับ ก็จะลำบากหน่อยนะครับ แต้มนะครับสี่ต่อหนึ่งนะครับเกมเสิร์ฟของเปรมมันไผ่ตัดยอดมาหนึ่งบางชันเปิดหน้าที่ลำเลียงเกมคืนนาวิน เค บี พี นะครับ
แป๊บเดียวอ่ะ
แต้มนะครับหนึ่งต่อสี่นะครับนาวินจี้ไปหาน้องแบล็กยกเข้ามาสวย ปาดโดนนาวินเกี่ยวได้ยกห่างนะครับพี่นกได้ไงเตะของไปเอ้าเปมันไผ่มีเป๋ตักเท้าแปะข้ามมาโอกาสนะครับหนึ่งบางชันป้อนเข้าไปจ่อหัวเน็ตเรียบร้อยนะครับเป็นแต้มนะครับ
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ไล่มาเป็นสองต่อสี่แล้วนะครับ ถ้าพูดถึงนะครับตะกร้อเกมรับเกมเกี่ยวในฝั่งนี้ดีกว่าแน่นอนนะครับตะกร้อเก๋าเกมทั้งนาวิน เค บี พี แล้วก็หนึ่งบางชันนะครับ ถ้าปาดยาวนี่มีโอกาสที่จะโดนเกี่ยวสูงนะครับสำหรับน้องกิ่งนะครับนี่นะฮะมาโดนหนังเท้าอีกแล้วนะครับนาวินไหลเข้าไปจ่อหัวเน็ตเตะไปเปรมมันไผ่ยังอยู่นะครับยกเข้ามากิ่งภูเวียงโอ้โหต้องเต็มรอบแล้วนะครับ ปาดมามันไม่มันไม่ผ่านนะครับโดนเกี่ยวหมดนะครับ ต้องใช้อาวุธหนักเข้าสู้แล้วนะครับน้องกิ่ง สี่ต่อสองเปรมมันไผ่ได้เสิร์ฟ จ่อมาหน้าซ้ายหนึ่งบางชานเปิดนาวินป้อนเข้าไปสวยนะครับ เล่นแบบเบาๆนะครับเล่นทิศทางนะครับ
มวยถึงเวลามันคนคึกกันนอง มันก็มี
แต้มนะครับสองต่อสี่
เออการพนันอย่าไป
นาวินนะครับเข้าช่องกลางไปทางด้านเปรมมันไผ่ไหลมา
ได้คน
ปาดเล่นทางนะครับ
มวยธรรมดาอย่าไปว่าเถอะ การพนันนะ
แต้มนะครับสี่ต่อสอง จีนาซ้ายนาวินมานะครับ ไหลสวยนะครับ ไปดักทางแล้วนะครับ แต่ว่าทางด้านเปรมมันไผ่นี่ เอาไม่ทันนะครับ คนเยอะไหมพี่นะครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่นะครับสองต่อสี่ ไหลหน้าขวาอ้าวมีลูดนะครับเจอลูกเสิร์ฟใส่รหัสของนาวินเข้าไปนะครับ
เอ้ยเอ้ยอย่างนี้ดีกว่าไอ้ไอ้วินงั้นเดี๋ยวมึงไปต่อเลยสองหนึ่งเหมือนกัน
ไล่มาเป็นสามต่อสี่นะครับ
เออกันต่อมันนั่นแหละไอ้คู่ที่อะไรไอ้หนึ่ง
นาวิน เค บี พี นี่สมัยก่อนก็ถือว่ามีเกมเสิร์ฟนะครับติด top สิบเลยก็ว่าได้นะครับเสิร์ฟเปนาวินเสิร์ฟดีนะครับ
ต่อคนนั้นนะ ไม่ต้องหรอก
โอ้โหปาดยาวมานะครับสำหรับน้องกิ่งนะครับ
กลัวอย่างเดียวแหละกลัวเหี้ยเลยขาวปวดเลยสัส
แต้มนะครับสี่ต่อสาม โอ้เข้าช่องกลางนะครับเป็นแต้มนะครับเสิร์ฟเอสนะครับจุดเกรงใจนะครับ ขอนแก่นได้แต้มนะครับ ห้าต่อสามนะครับ จังหวะนี้น้ำหนักเบาเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ ดูเกมเสิร์ฟของนาวิน เค บี พี บ้างนะครับ
อย่าไปพูด เค บี พี มันไม่ใช่ เค บีพี
อ่ะ
นะวิน
นาวินขุนโจรนะครับขออภัยนะครับติดปากนะครับเอาละฮะโอ้โห
เออ ให้ให้พาเป็นวินเค
เตะหนักๆนะครับ
บีพี หรือวินขุนโจรเอาดีๆไอเอาอะไรวินจะได้
<laughs> ติดติดปากไปแล้ว
เอาขุนโจรนะอ่ะวินขุนโจรครับ
อ่ะเป็นวินขุนโจรนะครับเพราะว่าเปลี่ยนสีเสื้อใหม่แล้วนะครับ แต้มนะครับ ห้าต่อสามนะครับเกมเสิร์ฟของเปรม หน้าขวานะครับ
เออ ไม่ใช่หนึ่งบางชนบางชัน
หน้าวินไหลเข้าไปเสี่ยนก ฉีกเล่นทางก็เป็นนะครับสำหรับทางด้านของพี่นกนะครับเสี่ยนกนะครับ
เออหนึ่งขุนโจร วินขุนโจรเออ แต่แม็กน่ารักกันเจอป๋าพง ไอ้นุ่นไอ้นุ่นก็ใหญ่
แต้มนะครับสามต่อห้า ไม่ข้ามนะครับเปลี่ยนเกมเสิร์ฟ
แต่พอแล้วง่ายใช่ไหม
แทะแทะกันเลยไอ้บีแข้งไอ้หนึ่งกับนิกบีแข้งของเปรม
ไอ้นู่นไอ้นู่นใหญ่กว่า
จากคนอะไรสิ
ไอ้นู่นใหญ่กว่าไอ้นู่นไอ้นู่นไอ้นู่น
ใหญ่กว่ากันวะสูสีวะ ทั้งคนใหญ่กว่าวะ
เออ
<laughs> โอ้บีแข้งแต่ละคนไหมมายืนแท้กันจักไฟเป็นไงวะ
เออ ได้ของเขาไปวัดของเขาได้อยู่ดิ
โอ้ยแข่งแข่งไงอยู่แต่วันบ่ไม่กล้ามของเจ้า <laughs> ของเจ้าของนี่เป็นปั้นอยู่ แต้มนะครับสามต่อห้านะครับหนึ่งบางชานหนึ่งขุนโจรนะครับเสิร์ฟจีบายเปมันไผ่ไหลเข้ามา ปาดมาติดเกี่ยวนาวินขุนโจรลูกนี้ไหลเข้าไปสวยนะครับเสี่ยนกเตะเรียบร้อยเป็นแต้มนะครับขยับบี้มาเป็น สี่ต่อห้าแต้มเดียวทันนะครับ สวัสดีทางด้านของป๋าพงผู้สร้างด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ
ชนะยืนเลยนะชนะแล้วยืนเลยนะ เสิร์ฟสกูสกูถอยสกูถอย
แต้มนะครับสี่ต่อห้า หนึ่งนะครับตัดหยอดไป
เอ้ยตะกอนถอย จ่อยหายเปรม
เปรมมันไผ่ไหลมา โอ้โหตีลูกนี้เบานะครับแต่ว่าหลงนะครับทางด้านของหนึ่งบางชันนะครับกับนาวินขุนโจรนะครับ
แต่วัน มันไม่เอาอะไรกับเราเลยสู้ไม่สู้ไม่เอา
แต้มนะครับห้าต่อสี่นะครับ เปรมไล่หน้าขวามานะครับเปิดนาวินไหลพอดีนะครับเขี่ยเล่นง่ายๆนะครับ แต้มนะครับสี่ต่อห้านะครับ ไหลหน้าขวาไปนะครับแบล็ค ไหลสวยนะครับ โอ้ลูกนี้เตะสาดยาวออกหลังนะครับเป็นแต้มตามตีเสมอของทีมงานขุนโจรมวยป่านะครับ กลับมาเท่ากันเป็นห้าต่อห้านะครับ
เฮ้ย มึงเตะเต็มรอบแล้วเหรอ เออเดี๋ยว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 มึง
แต้มนะครับห้าต่อห้าหยอดไปเปรมยกไหลมา โอ้โหทั้งฟาวทั้งออกนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับพลิกขึ้นนำแล้วนะครับทีมงานของขุนโจรมวยป่านะครับ
ลูกเสิร์ฟฝั่งนี้ก็ควรกว่า
หกต่อห้านะครับ กระแทกน้ำหนักไปนะครับแบ็คภูเวียงไหลเข้ามา ปาดออกโอ้ด้านซ้ายด้านขวาออกหมดเลยนะครับอืมนะฮะไหลยาวแล้วนะครับสำหรับแต้มฝั่งทางขุนโจรนะครับ ขึ้นนำเป็นเจ็ดต่อห้านะครับ
นี่แกต้องเอาลูกนี้ไปยก
เริ่มจะหลุดนะครับสำหรับน้องกิ่งนะครับ
เขาเอา
เจ็ดต่อห้านะครับ ตัดยอดนะครับเปรม ลำเลียงมา นะฮะต้องใส่น้ำหนักเข้าไว้นะครับ
เขาเตะผ่าน
ทำมาเบานี่มีโอกาสโดนเกี่ยวนะครับทำให้ฝั่งนั้นกดดันนะครับเล่นลูกเบามีโอกาสนะครับ
ของขึ้นอีกแล้วเนี่ย
แต้มนะครับ ห้าต่อเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอา
หยอดหน้าขวานะครับหนึ่งเปิดนาวินไหลไป อ้าวเตะออกเหมือนกันนะทางด้านของเสี่ยนกนะครับ เป็นแต้มของฝั่งทางขอนแก่นขยับไล่มานะครับ
สามเหลี่ยมข้ามหลังเท้าข้ามเขียวข้ามหัว
หกต่อเจ็ดนะครับ
ออกนิดเดียว
สวัสดีทางด้านของชาตรีด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับชาตรีเทพารักษ์นะครับ
จะได้หายเงียนสักที
หกต่อเจ็ดนะครับ
เลือกแล้วเลือกเอาเลยในสนามว่าจะเอาไอ้หนึ่งไอ้สามอะไรบ้าง
นาวินไหลไปเสี่ยนก เตะไปดีนะครับ
เออก็เอาเลยเราเลือกไปก่อนแล้วข้ามหลังเท้าต่อไปให้เขาเลือกบ้างข้ามเขียวแล้วผมจัดให้ข้ามหัวอีกเหลี่ยมหนึ่งสามเหลี่ยม เออ จะได้หาย หายห้านาที
แต้มนะครับเจ็ดต่อหกนะครับ
มันไม่มีคนนะดิ
เสิร์ฟไม่ข้ามเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
มันไม่มีคนนั่นไอ้นี่
แต้มนะครับยังอยู่ที่หกต่อเจ็ด เปรมตัดหยอดหน้าขวาลูกนี้ปล่อยลงเฉยเลยนะครับเป็นแต้มนะครับ ตามตีเสมอเรียบร้อยเป็นเจ็ดเท่านะครับทางด้านของหนึ่งขุนโจรนะครับ เช็คเส้นพลาดนะครับ โหนะ ถือว่าเสิร์ฟเอสไปเลยนะครับ
เจ็ดเท่า
แต้มนะครับเจ็ดเท่านะครับ เปรมนะครับเสิร์ฟไล่ขวามา นาวินไหลสวยนะครับ เตะปลายแบ็คเกี่ยวทันไหมไม่ทันนะครับ สวัสดีทางด้านของเบียร์ด้วยนะครับคุณเบียร์นะครับเข้ามารับชมนะครับ
เจ็ดเท่า
สวัสดีทางด้านของมอสมินบุรีด้วยนะครับ ทุกๆท่านที่นอนดึกนะครับ เจ็ดเท่าอยู่เอายกหล้นโอกาสทำแต้มของขุนโจรลูกนี้โอเตะออกไปเองนะครับเสี่ยนกนะครับ เตะหักไปมุมขวานะครับลูกออกข้างไปเยอะนะครับ
เจ็ดเท่า
สกอร์ยังอยู่ที่เจ็ดเท่านะครับ
ใส่จุกใส่
ไล่ขวามาหาหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนาวินยกเข้าไปพอดีนะครับ
พูดจะบอกเอง
เตะดีนะครับ
มวยไม่มีใคร
พิชิตบวกไหมครับวันนี้บวกนะครับสวัสดีคุณภูสิทธิ์นนท์ใสด้วยนะครับ
เราห้าหมื่นเราไอ้ยักษ์
บวกอยู่นะครับได้ค่าน้ำมันนะครับ
แล้วก็ใครคนว่าวันนั้น
แต้มนะครับเจ็ดเท่านะครับเกมเสิร์ฟของหนึ่ง
มาเตะอยู่ที่
ตัดหยอดไปหาแบ็คภูเวียงเปิดเปมไหลเข้ามาสวย โอ้แต่จบสกอร์ไม่สวยงามนะครับทางด้านของน้องกิ่งนะครับ
เปิดไปเตะกัน
ปาด ไปติดเน็ตเองนะครับ
ก็ให้สารเราให้สามคน
ฝั่งทางด้านของคุณโจรขยับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับแปดต่อเจ็ดแต้มนะครับ
สุกใสสุกใสเตะ
แต้มแปดต่อเจ็ดหนึ่งขุนโจรนะครับจี้เข้าช่องกลางไปเปมันไผ่ไหลเข้ามาสวยนะครับ ต้อง
เตะตาละห้า
ทำให้คมจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าสาดยาวนี่นาวินกับหนึ่งนี่พร้อมที่จะเกี่ยวนะครับเพราะว่าลูกปาดนี่มีโอกาสโดนเกี่ยวนะครับ
หมื่นกว่าบาท
เจ็ดต่อแปดเปรมตัดยอดนาหงายเลขสี่นะครับนาวินโยกห่างนะครับ เตะของไปติดเกี่ยวทางด้านแบ็คภูเวียงเปรมมันไผ่ไหลเข้ามาน้องกิ่งจบสกอร์นะครับเป็นแต้มนะครับ
ไอ้นู่นเลยวันนักกีฬาเนี่ย
ตามตีเสมออีกครั้งหนึ่งเป็นแปดเท่านะครับ
ไอ้ตั้มทบไอ้ตั้มทบมาเตะกับเรา เหลือแต่ตีน ไอ้เบลไอ้เบลที่ว่าตัวเตะของมอกรุงเทพก็เหลือแต่ตีนมือบล็อกเมื่อก่อนเราไอ้ยักษ์นั่นแหละ
ก็ยังถือว่าสูสีนะครับ
แจ็คครับป้าเตะกันหมื่น
ฝั่งนี้จะได้เปรียบเกมเกี่ยวนะครับฝั่งนั้นก็เกมเขาทำนี่ทำได้ทุกอย่างนะครับ
ไอ้วินกำลังเดี่ยวเลยเนี่ยไปเดี่ยวแรกไปเดี่ยว
ข้ามได้ฟรีตายตามกฎกติกาของตะกร้อนะครับฝั่งนี้ข้ามได้แต่หลังเท้าอย่างเดียวสำหรับเสี่ยนกนะครับ
วินมึงไปเดี่ยวบ้านนักกีฬากับเฮียหรือเปล่าวะ ใช่
แต้มนะครับแปดเท่า
เออ
หนึ่งนะครับกระแทกน้ำหนักยาวๆ
เดี่ยวจนจำไม่ได้ว่าวันนั้นใครชนะที่ดู
เปรมันไผ่ไหลเข้ามาน้องกิ่งปาดติดเกี่ยวอีกแล้วนะครับไหลเข้าไปเสี่ยนก เตะพลิกเน็ตเปรมันไผ่ยังอยู่ไหลเข้ามา อันดับสอง โอ้โหตะกร้อออกนะครับ
วินวันนั้นมึงชนะหรือแพ้วะ ชนะเออชนะ
เอ้า กรรมการชี้ลงนะครับกรรมการนะครับตะกร้อลงนะครับ
มันกี่ปีแล้วนะที่หมาย
แต้มยังอยู่ที่แปดเท่านะครับ จีดมาหานาวินนะครับ ไหลเข้าไป เตะดีนะครับ
เลยเราก็มาไก่ยักษ์มาเตะกับมัน
ผมก็นึกว่าออก ลงวะ
โอ้โหเตี้ยเตี้ยเตี้ยบังอะเตี้ยบัง
ผมนึกว่าออก
เงี้ยมอง ไม่บล็อกน้องเอาไอ้เช่ไอ้เช่เตี้ยยกให้เช่เตี้ยจะไม่
แต้มนะครับแปดเท่านะครับ หนึ่งขุนโจรพลิกเน็ตไปเปรมมันไผ่หงายเลขสี่ไหลสวยนะครับ ปาดหายนะครับ
เกมเกมแรกแพ้มันเกมสองจับแล้วไอ้เช่
สวัสดีทางด้านของเตยซัมติงด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับยินดีต้อนรับนะครับ
เจ๊ถามกี่แต้มมีบล็อกอะไอ้เจ๊เตะ เอาลงมันเตะผ่านผ่านไปแต่ถ้าไม่
แต้มยังอยู่ที่แปดต่อแปดนะครับเปรมมันไผ่ได้เสิร์ฟ
เตี้ยโมโหใหญ่
ไหลขวามานะครับ
พูดใครไม่
นาวินป้อนไปชูใช่ชูดเรียบร้อยนะครับ
เหมือนแบบว่าเตี้ยเคย กินมาไงก็เป็นเออเตี้ยไม่รู้จักเราเตี้ยบางเนี่ยรู้จักเราที่ไหนรู้เออสวนผักกระถามไม่วินดูดิ เมียวินเลย เริ่มต้น
แต้มยังอยู่ที่แปดต่อแปดนะครับ
ตอนหลังมาเสียโนม
ตัดยอดไปไม่ข้ามนะครับ
ไอวินตั้งแต่สองสอง
น้ำหนักเบานะครับทางด้านของหนึ่งกับนาวินนี่ลูกเกมเสิร์ฟนี่สูสีกันเลยนะครับ
สองสอง ตอนแรกไอวินต่อสองหนึ่ง ไม่เหลือสักเกม
แปดต่อแปดนะครับ
ไอวินไม่เหลือสักเกม
เปรมนะครับเจาะเข้ามาช่องกลางเอาจะแย่งกันยกแล้วเสี่ยนกทันไหม
เข้าใจไหม
ของไปของดีนะครับ
พอมีบล็อกไอวิน ถามมันดูดินะ เตะกับมันมานะ เตะ
แต้มยังอยู่ที่แปดต่อแปดนาวินขอเสิร์ฟบ้างนะครับตัดโยงหลังออกนะครับ
ก็มาเตะไอ้แปะไอ้เสกอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ยไปต่ออยู่ดีๆนะเราเนี่ยอยู่ดีไอ้แม็กเอาไปยั่วยวนไอ้เสกยั่วยวนแพ้ไอ้เสกอยู่ดี
แปดต่อแปดนะครับ เปรมตัดยอดมาหนึ่งเปิดบล็อกเดียวนะครับ
หรือยังไง
ทางด้านของนาวินยกไปล้นโอกาสทำแต้มของขอนแก่นลูกนี้กระโดดเคลียร์เป็นแต้มนะครับ
หรือยังไง หรือเอายังไง
ขึ้นนำเป็นเก้าต่อแปดแล้วนะครับ
หายคุยกันอยู่เนี่ยสามคนน่ะไม่รู้ว่าใครคุยใครอ่ะ
เสียงดังเสียงดังกว่าคนภาคอีก
เอาดิ ดูดิ ก็ไม่รู้อ่ะ
นั่งอยู่ใกล้ๆกันเหมือนเหมือน
ก็ไม่รู้อ่ะ
เหมือนตะโกนคุยกันอยู่คนละฝั่งเลยนะ
อ่า ก็เลยรู้ตะเกียเรื่องใครอ่ะ โอ้โห เตี้ยกับอะไรก็ไม่รู้
เปลี่ยนเป็นฝั่งทางขอน
พากไปด้วยอยากจะเตะเขาไปด้วยที่หาย
ขุนโจรได้เสิร์ฟนะครับ
ไอ้เก่งไอ้เตี้ยไม่ยอมมึงนะ
แปดต่อเก้านะครับ นาวินนะครับจี้ไปเปรมันไผ่ไหลเข้ามาปาดยาวติดเกี่ยวหนึ่งบางชั้นไหลเข้าไปเสี่ยนกเตะ เรียบร้อยเป็นแต้มนะครับตามตีเสมออีกครั้งหนึ่งเป็นเก้าต่อเก้านะครับ
เก้าต่อเก้า
สวัสดีน้องเอกด้วยนะครับเอกพงษ์จันทร์ร้อยเอ็ดนะครับก็มารับชมนะครับ
แต่เตี้ย ยังสู้อยู่ใช่ไหมไอ้จริงอ่ะ
แต้มเก้าเก้านะครับนาวิน
ยังสู้อยู่นะ
ตัดขวานะครับ เปรมไหลเข้ามา ลูกนี้รูดนะครับเสียนะครับ แต่นะครับเก้าต่อเก้าอยู่นะครับ เจาะหน้าซ้ายหนึ่งมานาวินไหลห่างนะครับจังหวะนี้ต้องแก้ เตะไปลูกนี้ตะกร้อออกเป็นแต้มนะครับทาง
ก็ว่าแล้วมีโอกาสแพ้ได้ เราบอกให้
ขอนแก่นได้แต้มนะครับ
มันต่างคนต่าง
พลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิบต่อเก้านะครับ ตัดหน้าซ้ายนาวินอ้าวเรียบร้อยนะครับหลุดนะครับทางด้านของนาวินขุนโจรนะครับ ขยับหนีออกไปเป็นสิบเอ็ดต่อเก้าแล้วนะครับ โอ้โหนะฮะยืนนะครับไม่ระวังนะครับตัดมาหน้าซ้ายนะครับ สิบเอ็ดต่อเก้านะครับเกมอยู่ที่สิบสามนะครับตัดยอดมานะครับนาวิน ครับชูไว้สวยนะครับ เตะไปดีนะครับ
ตอนนั้นมีโอกาสแพ้ได้เหมือนกันเราบอกเรา
แต้มนี้ค่อนข้างจะคู่ขี้สูสีนะครับเบียดกันทุกเม็ดเลยนะครับจนมาถึงปลายเกมนะครับ ตอนนี้ทางด้านของขุนโจรตามหลังอยู่สองแต้มนะครับเก้าสิบเอ็ด นาวินนะครับกระแทกหน้าขวาไป เปมันไผ่ไหลเข้ามา ปาดยาวติดเกี่ยวหนึ่งขุนโจรไหลเข้าไปพี่นกลูกห่างเตะของติดเกี่ยวของเปรมมันไผ่นะครับยกเข้ามา ปาดหายนะครับ อ้าวฟาวโอ้โหทางด้านของกิ่งบูเวียงนะครับ ขาไปโดนตะข่ายนะครับ ไล่บี้มาเป็น สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ แต้มนะครับสิบต่อสิบเอ็ด นาวินไล่หน้าซ้ายเปรมไป หงายเลขสี่เข้ามาทางด้านกิ่งปาดมาพี่นกตีหัวเอ้าลูกนี้ไม่ได้นะครับข้ามได้แต่หลังเท้านะครับ แต้มนะครับสิบเอ็ดต่อสิบ
จริงอะ
นาวินนะครับเปิดหัวไหลสวยนะครับ เตะไปดีนะครับ
โอ้แน่นอนเว้ย
สวัสดีพี่สายนะครับก็มารับชมนะครับ สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ จีไปหาแบ็กนะครับ
ใจเย็น
เปรมโรยเข้ามาน้องโอ้ปาดีนะครับ
ไอ้กิ่งมันไม่น่าเชื่อนะมันจะมาสู้ใครมันแพ้ก็ได้เนาะ แต่ตัวยกมันก็ คือว่า
สิบเอ็ดต่อสิบนะครับ
เออก็ยังว่าแล้วเว้ย เราจะไปเรา
อัดหน้าซ้ายนาวินมานะครับ
พอได้เออ
ไหลเข้าไปพี่นก
ลูกทำมึง
เตะไปดีนะครับ ล็อกเหมือนกันนะครับ
วัยรุ่นเลยให้มันวัยรุ่นคนอย่างวัยรุ่นที่มัน
สวัสดีพี่ก้องเมืองสามหมอกด้วยนะครับก็มารับชมนะครับพี่ก้องทำอะไรอยู่เอ่ยนะครับไม่หลับไม่นอนนะครับ
พอได้พอกันอ่ะ โอ้ยอันตรายแล้วพวกนี้มันจะไปทำยังไงเราปาดไปมันก็เกี่ยวเอาดิ
สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ
เออมันแต่ง คนนุ่มลงมันก็ เออ
ปลายเกมแล้วนะครับ
ไปมันก็
ทางด้านของขอนแก่นนี่นำอยู่หนึ่งแต้มนะครับ
อะไรหลายๆอย่างเลยมันเตะปั๊บปั๊บมันมันน่ากลัวนะมันคมบางทีลูก ยังไม่เลิก
สิบเอ็ดต่อสิบนะครับ จีช่องกลางมา
สูบสูบมามาเยี่ยวันเนี้ย
นาวินยก ฉวยนะครับ
เวียน
โอ้โหเคลียร์ไปยัดตัวเลยนะครับ
เฮ้ยมีไฮโลป่ะเวียน
ทำได้ดีนะครับ
เวียนไฮโลมาหน่อยดิ เออมันก็แพ้วันนั้นมันก็แพ้ผม
แต้มนะครับสิบต่อสิบเอ็ด จีไปหาแบ็กนะครับเปมยกโรยเข้ามา ยังน้ำหนักแรงอยู่นะครับ สวัสดีพี่ไก่แจ้นะครับพี่ไก่แจ้ ก็เดี๋ยวให้แก้มือใหม่นะครับน่าจะนอนไม่หลับนะครับพี่ไก่แจ้ ออกคนละเกมนะครับศุกร์ที่แล้วนี่แอดมินแพ้นะครับศุกร์นี้ก็ถือว่าแก้มือได้นะครับพี่ไก่แจ้นี่ก็ออมมือให้นะครับ แต้มนะครับสิบต่อสิบเอ็ดนาวิน เค พี พี โอ้นาวินขุนโจรนะครับเสิร์ฟจี้ไปเปมันไผ่ไหลเข้ามาสวย ปาดหายนะครับ สวัสดีป๋างัดด้วยนะครับป๋างัดปากน้ำเข้ามารับชมนะครับ มีเดียมใสๆไหมแอดมิน <laughs> ไม่มีคำว่าใสนะครับตะกร้อนะครับ <laughs> มีโอกาสที่จะเป็นไปได้หมดนะครับ ยอมแล้วจ้า เตะหนักเกิน <laughs> ก็ ออกคนละเกมนะครับ เดี๋ยวแมตช์หน้าก็ข้ามฟรีได้หมดป๋าลิงลมก็เตะหนักเหมือนกันนะครับ สิบ สิบเอ็ดเกมเสิร์ฟของขุนโจรตัดหน้าขวานะครับ อูยกลูกต่ำนะครับปาดไม่ทันนะครับตามตีเสมอได้สำเร็จสำหรับขุนโจรไม่ป่านะครับ กลับมาเท่ากันสิบเอ็ดเท่าเหลือฝั่งละสองแต้มนะครับ
เอ้ยเกมเท่าไหร่เนี่ยเอ้ย โหเตะเยอะแท้
สวัสดีครับแอดครับผมสวัสดีคุณมาม่ายำยำนะครับเข้ามารับชมทักทายเข้ามาทางเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ สิบเอ็ดเท่าเกมเสิร์ฟของนาวินขุนโจรไล่หน้าซ้ายเปรมันไผ่ไหลเข้ามาน้องกิ่งเตะไม่โดนโอ้โห พลิกแซงแล้วนะครับขุนโจรนะครับขึ้นแท่นได้สำเร็จแต้มเดียวเกมนะครับ แต้มเดียวนะครับ สิบสอง สิบเอ็ดนะครับ
เดี๋ยวดีๆไม่เอาใช่
จีบายนะครับ เปรมยก control มา ปาดโอ้ยังได้นะครับยังล็อกอยู่นะครับ
พลาดเตะลูกเมื่อกี้
สิบเอ็ด สิบสองนะครับ เปรมนะครับตัดหยอดมา นาวินไหลสวย โอ้เตะออกไปเองนะครับตามตีเสมอได้สำเร็จเป็นสิบสองเท่านะครับโอ้ เบียดกันเม็ดเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าจะออกฝั่งไหนนะครับทางด้านของคุณโจรไม่ป่านี่ต้องกลับมาล็อกร้อยนะครับ
ไม่ไม่เอาไว้เอาไว้
แต้มเดียวเกมเหมือนกันนะครับ สิบสองต่อสิบสองนะครับเกมไม่เกมพลิกเด่นมานาวินยกไหลเข้าไปเสี่ยนกลูกนี้โอ้ยเตะแก้ดีนะครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะจบสกอร์ของทั้งสองฝั่งแล้วนะครับเสี่ยนกกับกิ่งภูเวียงนะครับว่าใครจะ ทำพลาดนะครับท้ายเกมสิบสองต่อสิบสองแต้มเดียวเกมเข้าช่องกลางไปเปรมมันไผ่ไหลเข้ามาน้องกิ่งปาดหายนะครับ
ก็ป่าได้เขียวยังไงก็ไม่แพ้
ชิงเท่าไหร่ครับผมสวัสดีคุณ นากอบมาครับนะครับ ชิงอยู่ที่หนึ่งหมื่นนะครับ
ไม่แก้
เป็นตะกร้อนอกรายการนะครับสิบสองเท่าลูกนี้เสี่ยนกเตะไปนะครับล็อกได้เหมือนกันนะครับ
เนี่ยเล่นกันได้เลยเราเชื่อเลย
แต้มเดียวเกมนะครับกดดันทั้งสองฝั่งนะครับเพราะว่าตะกร้อมันบีบหัวใจลูกสุดท้ายนะครับ
สิบสองเท่า
สิบสองต่อสิบสองนะครับ นาวินนะครับเข้าเจ้ากลางโอ้เปบ้านใหม่หลุดโอ้เกมนะครับ ปิดเกมด้วยลูกเสิร์ฟของนาวินขุนโจรมวยป่านะครับเอาชนะ อย่างเชื่อเฉือนนะครับสิบสามต่อสิบสองแต้มนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับแล้วก็ Facebook ของชิดภูพานนะครับกดติดตามไว้อีกช่องทางหนึ่งนะครับแล้วก็ เป็นช่อง YouTube นะครับตะกร้อไฟเตอร์สองเข้าไป รับชมย้อนหลังได้นะครับแอดมิน ทำการ ลงย้อนหลังให้ดูนะครับขออนุญาตตัดไลฟ์สดไปก่อนสวัสดีครับ